รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีครับผม ต้อนรับนะครับเข้าสู่พื้นที่ของการศึกษา เพราะนี่คือรายการเดียวที่ยก Admission ทั้งระบบมาเสิร์ฟให้ครบทางทีวีกับ Admissions on Air ครับ ทีมทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยของเราในวันนี้ต่อเนื่องกันเลยนะครับ กับพี่หนิงครับ พี่หนิงจะพาน้องๆไปต่อกันที่สาขาวิชาออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดงโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปพบกับพี่หนิงไปอัปเดตการศึกษากันต่อเลยดีกว่าครับ ในช่วง Ad ขับขยับข่าว คณะพาณิชยศาสตร์และการบัญชีจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเปิดรับตรงนะครับแบบปกติจำนวน 590 คนด้วยกันเยอะมากๆเลยนะครับน้องๆสำหรับหลักสูตรที่เปิดรับนะครับก็มีบัญชีบัณฑิต บริหารธุรกิจบัณฑิต สถิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาสถิติครับสถิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาการประกันภัย สถิติศาสตร์บัณฑิต สาขาวิชาเทคโนโลยีสารสนเทศเพื่อธุรกิจครับสำหรับคุณสมบัตินะครับน้องๆต้องกำลังศึกษาอยู่ชั้นม.6 ซึ่งโครงการนี้เด็กซิลก็ไม่ได้นะครับและก็มี GPAX 5 ภาคเรียนไม่ต่ำกว่า 3.00 ครับนอกจากนั้นต้องมีหนังสือรับรองสายการเรียนนะครับแต่ต้องบอกว่าอันนี้เนี่ยเฉพาะผู้สมัครหลักสูตรบริหารธุรกิจเท่านั้นสำหรับการคัดเลือกนะครับน้องๆต้องมีทั้งแกะและก็แพทครั้งที่ 1 ของปี 60 นะครับซึ่งรายละเอียดเนี่ยสามารถตรวจสอบดูได้ในระเบียบการนะครับและก็มีการสอบสัมภาษณ์อีกด้วยเปิดรับสมัครครับตั้งแต่วันที่ 1 ถึง 15 มีนาคมปีหน้านะครับน้องๆดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ครับที่ www.admission.chula.ac.th ครับสำหรับช่วงหน้าใครที่มีหัวใจในเรื่องของการออกแบบไม่ควรพลาดเช่นกันพี่หนิงจะพาเราไปออกแบบกันแบบโอ้โหอลังการเวอร์วังมากฮะ ทีมทัวร์ช่วงนี้ยังอยู่กันที่สุพรรณบุรีนะจ๊ะเพราะว่าพี่หนิงจะพาน้องๆไปทัวร์กันที่สาขาวิชาออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดงโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตกันจ้า ไปดูกันดีกว่านะครับว่าที่นั่นเนี่ยจะมีเรื่องราวอะไรต่างๆที่ยังซ่อนเร้นอยู่พี่หนิงเนี่ยเขาจะไปเปิดดูกันช่วงทีมทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยจ้า
สวัสดีค่ะน้องๆ อยู่กับพี่หนิงในช่วงทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยนะคะ แล้ววันนี้ค่ะเราก็ยังอยู่กันที่เดิมนะคะ กับพี่ๆทั้งสองคนนั่นก็คือพี่บอมแล้วก็พี่การ์ตูนที่ไหนคะพี่บอม
โรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตวิทยาเขตสุพรรณบุรีครับผม
ค่ะที่สาขาอะไรคะ
สาขาวิชาออกแบบนิทรรศการและการจัดแสดงนั่นเองค่ะ
ตอนนี้ค่ะพาพี่หนิงออกมาโอ้โห ต้องบอกว่ายังกับอยู่ใน shop แน่อันนี้คือห้องอะไรคะพี่บอม
ห้องปฏิบัติการ shop นั่นเองครับผมก็ทำพวกวัดไม้ตัดไม้ทาสีทาทุกอย่างแล้วก็ประกอบงานอะไรอย่างนี้ด้วยครับผม
ไม้ด้านหลังนะคะก็จะเห็นว่าเราตัดแล้วเราก็สามารถไปขึ้นโครงสร้างเป็นรูปร่างต่างๆนั่นเองซึ่งขึ้นอยู่กับงานที่เราจะทำนะคะว่าเราจะทำงานลักษณะไหนหรือว่าแนวไหนค่ะ
สวัสดีค่ะพี่อาร์มกำลังทำอะไรคะพี่อาร์ม
ครับ ก็ตอนนี้กำลังทำโปรเจกต์ครับเป็นโปรเจกต์งานนอกครับ Thailand Research
โปรเจกต์งานนอกนี่คือหมายความว่ายังไงคะ
ทางหลักสูตรนะครับมีการทำความร่วมมือครับกับหน่วยงานภายนอกนะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยงานทางภาครัฐและเอกชนหรือว่าหน่วยงานของทางมหาวิทยาลัยครับก็จะมีงานเนี่ยเป็นงานจริงนะครับที่ให้นักศึกษาเนี่ยได้ลองทำงานจริงก็คือในบางงานในบางโปรเจกต์เนี่ยเราจะมีรายได้เข้ามาเป็นโปรเจกต์รายได้นะครับจะมีในส่วนหนึ่งเนี่ยเราจะหักเข้ามหาวิทยาลัยหักเข้าหลักสูตรแล้วก็ถ้าเกิดว่าเงินในโปรเจกต์นั้นมันเหลือเยอะเนี่ยก็จะเป็นเบี้ยเลี้ยงตอบแทนให้นักศึกษา
ค่ะ ต่อเนื่องจากเมื่อกี้เนาะพาพี่หนิงมาอยู่ที่ไหนคะ
ก็เป็นส่วนที่ต่อมาจากเมื่อกี้คือพาพี่หนิงนะคะมาอยู่ตรงที่จัดขึ้นงานนั่นเองหลังจากที่เราได้ตัดไม้หรือว่าทำโครงสร้างต่างๆที่เป็นรายละเอียดยิบย่อยค่ะก็
ค่ะ
มาถึงส่วนนี้คือการขึ้นโครงสร้างค่ะโดยทีมของเราคือพื้นที่ธรรมชาติหรือว่าพื้นที่สีเขียวนั่นเองค่ะ
อืม
ใช่แล้วครับพี่หนิงก็เนี่ยเราจะมีบูธนี้นะครับก็จะมีอาจารย์ดูแลอยู่2ส่วนคือ2 ท่านคือจะส่วนของโครงสร้างแล้วก็การตกแต่งแต่ว่ายังไงพี่หนิงอยากทราบไหมครับว่าเป็นยังไง
ค่ะ อืม แน่นอนค่ะอยากทราบแน่นอน
งั้นเดี๋ยวเราพาพี่หนิงไปดูกันไหมพี่การ์ตูน
ไปคุยกับอาจารย์กันเลยนะคะโอเคค่ะ
โอเคไปคุยอาจารย์ดีกว่าครับผมเชิญเลยครับ ขออนุญาตนะครับอาจารย์วันนี้การเกิดบ้างและอาจารย์สารัตน์นะครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
อาจารย์โอ้โหอันนี้คือในส่วนของ
บูธที่เราจะจัดมาสัมภาษณ์อาจารย์นั่นเองครับผมในส่วนของอาจารย์สารัตน์ก็จะดูในส่วนของโครงสร้างบูธส่วนอาจารย์วรรณิกาเนี่ยก็จะดูในส่วนของการดีไซน์หรือการตกแต่งนั่นเองครับพี่หนิง
ค่ะ ค่ะงั้นเดี๋ยวขอสอบถามอาจารย์หน่อยค่ะว่าสิ่งที่อาจารย์กำลังทำก็คือเป็นการออกแบบ
ใช่แล้วครับผมออกแบบบูธต่างๆเนี่ยครับว่าโครงสร้างนี่เป็นยังไง
ค่ะ ค่ะมันมีความต่อเนื่องกันยังไงบ้างคะกับสาขาวิชานี้
ก่อนอื่นก็จะต้องเลือกพูดถึงเรื่องโครงสร้างก่อนเลยในเรื่องการทำบูธเนี่ยฮะเพราะว่าโครงสร้างเนี่ยมันมีความสำคัญกับ การติดตั้งงานโชว์ผลงานหรือว่าโชว์พวกข้อมูลต่างๆของตัวผลิตภัณฑ์ แล้วก็เกี่ยวโยงไปถึงการตกแต่งที่สวยงาม
ก็ในส่วนของการ decorate อาจจะเป็นช่วงสุดท้ายในการทำบูธต่างๆนะคะ คือเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าทุกคนก็อยากจะดูถึงความสวยงาม
ค่ะ
นะคะ องค์ความรู้ที่ให้ก็ต้องครบถ้วน รวมถึงตัวโครงสร้างที่แข็งแรงนะคะ ก็มีการจัด composition นะคะ ทุกๆมุมของทุกๆด้านเพื่อให้สอดคล้องกับตัวผลิตภัณฑ์ด้วยค่ะ
โอเค และอย่างนี้เดี๋ยวเราทั้ง 3 คนนะคะ ขออนุญาตอาจารย์เนาะมาเรียนกับอาจารย์ด้วยขออนุญาตตกแต่งไปด้วยแล้วกันนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากๆค่ะ ค่ะและสำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงทีนทัวร์เปิดรั้วมหาวิทยาลัยก็ได้หมดเวลาลงแล้ว พี่ๆทั้ง 3 คนก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาเผลอแป๊บๆหมดเวลาอีกแล้วนะครับน้องๆ 10 นาทีนี่มันช่างน้อยจริงๆเลยนะครับ แต่ว่า 10 นาทีนี้เพื่ออนาคตที่ดีของเยาวชนใน Admissions on Air นะครับ สามารถกลับมาพบกันได้ใหม่ครับ ในวันพรุ่งนี้นะครับน้องๆ 18 นาฬิกาโดยประมาณหลังเคารพธงชาติก็เปิดมาเจอเลยครับ MCOT Family ช่อง 14 Admissions on Air ครับ และสำหรับใครถ้าเกิดว่ามีข้อสงสัยทาง Admission ก็สามารถไปสอบถามกันได้ครับที่แฟนเพจ Facebook CU Radio นะครับ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีครับ